ถ้าในเชิงของ ความพยายาม ภายใต้ข้อจำกัดที่มีเนี่ยนะครับ ก็ต้องตอบว่าพอใจ แต่ถ้ามองในมิติของผลลัพธ์เนี่ย ก็ต้องยอมรับแบบตรงๆว่าเราก็ผิดหวังเนาะแต่เป็นความผิดหวังที่ เราคงไม่คิดที่จะล้มเลิกอะแต่เป็นความผิดหวังที่ต้องพยายามหาทางแก้ไขแล้วก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานในอนาคตอะนะครับรวมทั้งการปรับเปลี่ยนที่ว่าเนี่ย อาจจะต้องให้เวลากับการทำงานท้องถิ่นที่มากขึ้นนะครับการตัดสินใจเลือก ผู้สมัครให้เร็วขึ้น การเปิดโอกาสให้ผู้สมัครเนี่ยทำงานนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับ ชุมชนในพื้นที่ในท้องถิ่นนั้นๆน่ะนะผ่านกิจกรรมของชุมชนเนี่ย ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย นะครับคือ ความไว้เนื้อเชื่อใจความรู้สึกว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันซึ่งในจุดนั้นเนี่ยจะจำเป็นต้องใช้เวลาจำเป็นต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสร้างเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ถูกไหมฮะ ซึ่ง
อืมค่ะ
เบื้องต้นก็คือว่า คงต้องเตรียมความพร้อมให้ ล่วงหน้ากว่านี้นะครับ แล้วก็
อืม
มีแล้วก็ให้ความสำคัญ การทำงานหนักกับการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในชุมชนในท้องถิ่นต่างๆให้มากขึ้นกว่านี้นะครับอืม
อ่ะเคเข้าใจว่าคุณวิโรจน์เนี่ยเป็นทีมผู้ช่วยหาเสียงที่ไปอยู่ที่ภาคตะวันออกเลย
ครับที่จันทบุรีและตราดนะฮะอืม
ใช่ไหมคะ ค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราดูจากการเลือกตั้งหกหกที่ผ่านมาทั้งจันทบุรีทั้งระยองเอ่อทั้งตราดเนี่ยพรรคประชาชนได้สส เรียกว่ายกจังหวัด
ครับ
ซึ่งน่าจะมีทั้งความคาดหวังและความกดดันแล้วคุณวิโรจน์เองก็ลงไปช่วยหาเสียงอย่างเต็มที่ตรงนี้ค่ะ ผิดคาดไหมคะหรือว่าประเมินตัวเองยังไงประเมินทีมยังไงคะ
ถามว่าผิดคาดไหมก็ต้องยอมรับว่า ความพ่ายแพ้เนี่ยก็เป็นฉากทัศน์หนึ่งที่เรา คิดถึงเอาไว้เหมือนกันเนาะเพราะว่า ผมลงไปฝังตัวที่จันทบุรีเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าเอาจริงๆอะคือเดือนพฤศจิกาแต่จริงๆแล้วผมไปมาเป็นปีแล้ว ผมรู้ว่าบริบทของท้องถิ่นเนี่ยไม่ใช่แค่ที่จันทบุรีอย่างเดียวนะฮะ แต่หมายถึงจังหวัดอื่นๆเนี่ย การที่ผู้สมัครเนี่ยจะต้อง ไปร่วมกิจกรรมของชุมชนเนาะ การไปร่วมรับฟังปัญหาการทำงานร่วมกัน ในการคลี่คลายปัญหาหรือการเรียนรู้ปัญหาเนี่ยกับ ภาคีเครือข่ายชุมชนเนี่ย มันต้องใช้เวลา ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากการเลือกตั้งสสการเลือกตั้งสนามใหญ่มากเนาะใช่ไหมครับบริบทมันต่างกันพอเรารู้แล้วล่ะว่าพรรคตัดสินใจ เลือกผู้สมัครเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ ช้าเนาะทำให้ผู้สมัครเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย ก็มีระยะเวลาในการทำงานในท้องถิ่นทำงานในพื้นที่เนี่ยจำกัด มันก็ยากที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย รู้สึกว่า พวกเรามีความเป็นครอบครัวเดียวกันพวกเราเป็นคนบ้านเดียวกันถูกไหมครับ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก พอเราไม่สามารถที่จะจะจะเอาชนะในจุดตรงนี้ได้เนี่ย มันก็ทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยออกมาเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังซึ่งเราอ่ะ ก็ จินตนาการถึงฉากทัศน์นี้ไว้อยู่แล้วในกรณีที่ ความเป็น พวกเดียวกันความเป็นครอบครัวเดียวกันการยึดโยงในพื้นที่เนี่ยมีอิทธิพลมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรายังเรายังประเมินไม่ได้ว่าอิทธิพลในส่วนนี้เรารู้แหละว่ามากแต่มากขนาดไหน มาก มาก ถ้ามันมากแบบมีอิทธิพลมากเนี่ย การเมืองเชิงนโยบายเนี่ยหรือแนวคิดในการพัฒนาท้องถิ่นเชิงนโยบายเนี่ยที่เป็นหัวใจของเราเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะ จูงใจให้คนมาเลือกเราได้นึกภาพไหม ตอนนี้มันมีอยู่สองปัจจัยปัจจัยหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ความการมีส่วนร่วมความรู้สึกเป็น ภราดรภาพในท้องถิ่นความรู้สึกเป็น พวกพ้องพี่น้อง นะร่วมครอบครัวกัน กับอีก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 ปัจจัยหนึ่งคือการเมืองเชิงนโยบายที่นำเสนอนโยบายการให้สัญญาประชาคมเชิงนโยบายว่าเราจะบริหารงบประมาณ ไป ทำประโยชน์อะไรทำคุณูปการอะไรให้กับชุมชนให้กับพื้นที่ถูกไหมฮะ เราไม่รู้ว่า ฝั่งนโยบายหรือฝั่งความเป็น ครอบครัวเดียวกันเนี่ยหรือความเป็นการยึดโยงกับชุมชนเนี่ยอะไรที่มีอิทธิพลมากกว่ากันซึ่งวันนี้เรา เราได้คำตอบแล้วว่าการยึดโยงกับ คนในพื้นที่ การมี ความเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย มีอิทธิพลที่สูงมากๆกับการเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม พอเราเห็นจุดที่เราพลาดแล้วค่ะคุณวิโรจน์ วางแผนต่อไปยังไงคะ
ผมคิดว่าถ้า ผมว่า ในโอกาสครั้งหน้าเนี่ย เรามีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้อง ตัดสินใจเลือก ผู้สมัครเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยอย่างรวดเร็ว ผมยกตัวอย่าง อีกอันนึงก็ตามที่ เวลาที่เวลาที่เราจะ พิสูจน์ว่า สิ่งวิธีคิดเราแหละการถอดบทเรียนเราถูกหรือไม่ถูกเนี่ยมันต้องเอาหลายกรณีมาผสมกันเนาะ อย่างกรณีคุณเฮงที่ลำพูนใช่ไหม คุณเฮงเนี่ยมีโอกาสทำงานในพื้นที่เนี่ย ยาวนานมากครับ มีความเป็นที่รู้จักรู้มีความไว้เนื้อเชื่อใจจากชาวลำพูนเนี่ยนะครับ มาเป็นเวลายาวนานละเพราะคุณเฮงทำงานในพื้นที่อย่างแข็งขันแล้วก็จนชาวลำพูนเนี่ยไว้วางใจในฝีมือไว้วางใจในความจริงใจไว้วางใจในความตั้งใจของคุณเฮงละดังนั้นเนี่ย การเลือกตั้ง เขาก็เลือกคนที่เขาไว้วางใจถูกไหมประกอบกับคุณเฮงเนี่ยมีแนวคิดเชิงนโยบายที่ชัดเจนด้วยมีสัญญาประชาคมเชิงนโยบายที่ชัดเจนว่าถ้าได้รับความกรุณาจากชาวลำพูนแล้วจะไปทำอะไรหนึ่งสองสามสี่พอ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชุมชนผนวกกับวิธีคิดเชิงนโยบายเนี่ยที่ชัดเจน มันเลยทำให้คุณเฮงเนี่ยได้รับความกรุณาจากชาวลำพูนในครั้งนี้ ในขณะที่ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยเราอาจจะมีเวลาน้อยเกินไปในการที่จะสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับ ชุมชนหรือคนในพื้นที่
อืม กรณีคุณเฮงค่ะ ตอนนี้ได้เป็นนายกอบจหนึ่งเดียวของพรรคประชาชน คนน่าจะคาดหวังว่าอยากเห็นว่าถ้าพรรคประชาชนบริหารอย่างที่หลายๆคนในพรรคประชาชนพูดว่าถ้าให้พรรคประชาชนได้บริหารจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ทีนี้ จะถามว่า แผนการทำงานเนี่ยค่ะในการผลักดันนโยบายของพรรคประชาชนที่ลำพูนเราจะเห็นอะไรบ้างคะถ้า
ผมคิดว่า
ในระยะสั้นและในระยะยาว
ผมคิดว่าในเรื่องนี้เดี๋ยวให้คุณเฮงตอบดีกว่าเนาะเพราะว่าคุณเฮงเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในนโยบายของลำพูนมากแต่ผมเข้าใจว่าคุณเฮงจะมีนโยบายร้อยวันแรก ใช่ไหมครับมีนโยบาย เฉพาะหน้าร้อยวันแรกนโยบาย ระยะใกล้ระยะกลางระยะยาวเนี่ยอยู่แล้วนะครับซึ่งการทำนโยบายเอาไว้เนี่ยนะครับ ของคุณเฮงแล้วก็ ผู้สมัครนายกทุกคนของพรรคประชาชนเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ เช็คลิสต์ในการตรวจสอบของ ภาคประชาชนอยู่แล้วอะถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็จะน่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญเนี่ยตามที่คุณเฮงเนี่ยให้คำมั่นเอาไว้กับชาวลำพูนแน่ๆชาวลำพูนก็ช่วยกันทำ checklist ได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยผมคิดว่า คุณเฮงก็ต้องอย่างน้อยต้องมีเหงื่อมีความพยายามถูกไหมอืม
อืม
แล้วก็คนที่จะประเมินก็จะเป็นชาวลำพูนเองแต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่านโยบายทุกอย่างที่คุณเฮงคิดเนี่ยนะครับคุณเฮงเนี่ยไตร่ตรองแล้วก็วิเคราะห์เชิงงบประมาณมาเป็นอย่างดีแล้วคิดว่ามั่นใจว่าทำได้จริงนะครับแต่ว่าหน้างานมันอาจจะมีอุปสรรคทำได้รวดเร็วบ้างติดขัดบ้างมันเป็นเรื่องปกติของหน้างานเนาะก็ต้องให้กำลังใจคุณเฮงด้วย อีกคนหนึ่งที่ผมยกตัวอย่าง <coughs> อย่างกรณีคุณชัชชาติแล้วกันนะ ผมว่าทุกคนเนี่ยรู้จักคุณชัชชาติอยู่แล้วถูกไหม ใช่ไหมว่าคุณชัชชาติเป็นอดีตรัฐมนตรีถูกไหม มีผลงานบลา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 ถูกไหมเป็นอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ถูกไหมฮะแต่ตอนที่อาจารย์ชัชชาติเนี่ยลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ความนิยมของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยไม่ได้มาจาก ความนิยมชั่วข้ามคืนนะแต่อาจารย์ชัชชาติจะบอกว่าผมทำงานที่กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ไก่โฮถูกปะ คือ อาจารย์คือเอาง่ายๆคือ ขนาดอาจารย์ชัชชาติยังต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างความเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันกับคนกรุงเทพเลยอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ย ก็ตีโจทย์แตกเนี่ยว่าลำพังแค่ชื่อเสียงส่วนตัวลำพังแค่นโยบายเนี่ย อาจจะไม่พอแต่การสร้างความเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายต่างๆในในในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่า <coughs> เขาเรียกว่าอาจารย์ชัชชาติ connect the dot ไว้เรียบร้อยแล้วอะ ซึ่งตรงนั้นต้องใช้เวลา
อืม
<coughs> ซึ่งเราก็คงต้องมาถอดบทเรียนตรงนี้แล้วก็ปรับปรุงอาจจะต้องตัดสินใจเลือกผู้สมัครเนี่ยให้เร็วขึ้นครับอืม
อืม ค่ะและในส่วนของสอบจ.อะค่ะพี่วิโรจน์คือสอบจ.เนี่ยพรรค ประชาชนก็ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสองที่นั่งซึ่งก็ต้องทำงานร่วมกับนายกอบจ.จากพรรคอื่นจากกลุ่มการเมืองอื่นซึ่งพี่วิโรจน์ก็น่าจะผ่านประสบการณ์สกที่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองอื่นหรือว่าผู้ว่าอย่างผู้ว่าชัชชาติมาแล้ว
ครับ
พี่วิโรจน์มองตรงนี้ยังไงคะระหว่างการทำงานของสจ.กับนายกอบจ.
ครับ ผมคิดว่าก็คงต้องทำงานในรูปแบบประนีประนอมครับใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนายกใช่ไหมฮะเราก็ต้องทำงาน ในรูปแบบประนีประนอมผมว่า เรื่องแรกก็คือเรื่องของ การทำให้การพิจารณางบประมาณของท้องถิ่นเนี่ย มีความเป็นธรรม ปัญหาในท้องถิ่นเนี่ยได้รับการตอบโจทย์หรือตอบสนองเนี่ยอย่าง ถูกลำดับความสำคัญก่อน ใช่ไหมฮะผมว่าเรื่องนี้ผมว่าเป็นหน้าที่ของสจทุกคนเนาะแล้วผมคิดว่าพรรคเองคณะทำงานจังหวัดก็คงต้องมีกลไกอ่ะในการสนับสนุนการทำงานของสบจในพื้นที่ด้วยพื้นที่ไหนที่มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเนี่ยก็ต้องพยายามทำงานร่วมกันกับสอบจเนี่ยอย่างไร้รอยต่อ นะครับผมเรียกสั้นๆว่าสจแล้วกันคือสสกับสจกับคณะทำงานจังหวัดเนี่ยสามประสานเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกัน คณะทำงานจังหวัดเองอาจจะเป็นทีมมวลชนสัมพันธ์อาจจะเป็นทีมติ้งแท้ง ที่คอยให้คำปรึกษานะครับกับสอบจในพื้นที่ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดการทำงานในพื้นที่เนี่ยเกิดมีข้อติดขัด เช่นติดขัดกับงานราชการส่วนกลางก็ดีหรือว่าต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานหลายหน่วยงานก็ดีเนี่ยก็สสในพื้นที่เนี่ยก็ต้อง หยิบยกนะครับเอาปัญหานั้นเนี่ยมาประสานหรือว่าทำลายข้อจำกัดเพื่อทำให้สจของเราทำงานในพื้นที่ได้ใช่ไหมในกลไกสภาก็มีทั้งกลไกกรรมาธิการก็ดีใช่ไหมครับหรือกลไกของการตั้งกระทู้ถามก็ดีผมว่า สสก็สามารถสนับสนุนการทำงานได้นะครับ ซึ่งเนี้ยมันคงต้องวางโครงสร้างในการทำงาน ในกรณีที่ไม่มีสสในพื้นที่ก็ต้องใช้โครงสร้างของคณะทำงานจังหวัดแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์เข้าไปเสริมนะครับเพื่อเป็น แรงเขาเรียกว่าเป็นลมใต้ปีกของสอบจ ที่เป็นเพื่อนของพวกเราที่ได้รับโอกาสจากประชาชนนะครับ
อื วางกลไกตรงนี้ไว้หรือยังคะ แล้วก็กังวลไหมกับการที่อาจจะเข้าไปแล้วติดขัด เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นการหาเสียงนโยบายต่าง ๆ แล้ว พอเอาเข้าจริงก็อาจจะ เรียกว่าดำเนินการไม่ได้เต็มที่ เพราะว่ามีข้อติดขัดต่าง ๆ ที่สุดท้ายก็ไม่สามารถส่งมอบนโยบายได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าผมว่าเรามีบทเรียนจากสก ในกรุงเทพมหานครมาแล้วนะครับผมว่า มันก็ไม่ต้องคิดอะไรใหม่มากนะครับ แต่ว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าโครงสร้างการทำงานสกของเราเนี่ย ดีจนไม่ต้องปรับปรุงอะไรอีกแล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าการประสานประสานการทำงานระหว่างสสสจแล้วก็คณะทำงานจังหวัดเนี่ย ในจังหวัดต่างๆเนี่ยไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์เพราะว่าอะไรที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราเกิดปัญหาแล้วเราแก้ไขไปแล้วก็ไม่ต้องมาเดินซ้ำรอยอีกถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยก็จะนับ ทางตอนนั้นสกของเราที่พื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะต้องนับหนึ่งใช่ไหมฮะตอนนี้เพื่อนๆสจในจังหวัดนั้นอาจจะนับนับหกเลยอ่ะนึกภาพไหมฮะก็จะเร็วขึ้นแต่ว่าในรายละเอียดว่าจะจะจะวางโครงสร้างการทำงานร่วมกันระหว่างสส สสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์ หรือสบจคณะทำงานจังหวัดเนี่ยรูปแบบจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวคงต้องให้ทางเลขาธิการพรรคเนี่ยนะครับเป็นเป็นคนสรุปและตกผลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ จากผลการเลือกตั้ง อบจ. เนี่ยค่ะ คุณวิโรจน์ว่ามันสามารถสะท้อนไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ไหมคะ หรือว่าทางพรรคประชาชนมองยังไงกับการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมาถึง
ถ้าตอบกันแบบตรงๆเนี่ย ก็ต้องมีบ้าง แต่ บริบทของการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยไม่เหมือนกันเนาะแต่จะบอกว่าไม่มีผลเลยเนี่ยนะฮะมันก็เป็นการหลอกตัวเองเกินไปถูกป่ะคือถ้าเกิด เราไม่ยอมรับว่าเรามีปัญหาเลยมันก็จะไม่นำมาสู่การปรับปรุงผมว่าณวันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่า กระแสความนิยมเนี่ยที่มีต่อพรรคประชาชนเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย แล้วก็คณะทำงานจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ต้องเร่ง สร้างผลงานเพื่อให้ประชาชนไว้เนื้อเชื่อใจพรรคประชาชนเหมือนที่เคยไว้ไว้เนื้อเชื่อใจกับพรรคก้าวไกล อย่างนั้นการทำงานหนักเท่านั้น ทั้งงานในสภาก็ดีงานนอกสภาก็ดีการให้ความสำคัญกับสมาชิกสัมพันธ์ก็ดีเนี่ย แล้วก็การเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาทำอย่าง จริงจังตั้งใจจริงใจอ่ะ นะครับให้เห็นเนื้อเห็นหนังเห็นรูปธรรมเนี่ย ผมผม พูดถึงคนอื่นอาจจะไม่เหมาะพูดถึงตัวเองแล้วกันเนาะ ผมเพิ่งกลับจากจันทบุรีเนี่ย วันที่หนึ่ง วันที่สองเนี่ยผมก็เดินทางมาที่จังหวัดระนองแล้ววันนี้ผมก็ข้ามไปที่เกาะสองอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไปเยี่ยมนะครับลูกเรือประมงไทยเนาะแล้วก็ไปพูดคุยกับท่าน ชิสวยซึ่งเป็นผบ.เรือนจำที่เกาะสองด้วยนะครับอย่างเนี้ยเห็นไหมมันก็ คือการอภิปรายในสภาก็พูดได้ถึงปัญหาของลูกเรือประมงไทยถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องทำงานจริงๆอ่ะเราต้อง ทำงานให้เห็นผลงานจริงๆอ่ะ แล้วผมเชื่อว่าการทำงานจริงๆการทำอย่างจริงจังตั้งใจเนี่ย จะเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนึกภาพไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยสสไม่ได้มีหน้าที่แค่ หยิบจับประเด็นแล้วก็มาพูดในสภาถูกไหมแต่ว่าเราสามารถใช้กลไกกรรมาธิการ <coughs> หรือ การทำงานยึดโยงกับพื้นที่เนี่ย ทำให้มันเกิด ผลโพดเกิดผลิดอกออกผลที่เป็นรูปธรรมได้ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องช่วยกัน นะครับ
อืม การทำงาน
เพราะว่าสัญญา
ค่ะ การทำงานให้ประชาชนเห็นก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าให้พี่ เอ่อ คุณวิโรจน์ประเมินค่ะว่าถ้าเทียบกันแล้วความแข็งแกร่งของพรรคประชาชนกับพรรคก้าวไกลวันนี้ อะไรที่ยังแข็งแรงไม่พอคะ
อืมก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่สสที่มีประสบการณ์ของพวกเราเนี่ย ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเนี่ย มันก็กระทบกับ learning curve อะ บ้างเนาะถูกไหมฮะ การสูญเสียของของพวกเราเนี่ยอย่างการสูญเสียคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย คือ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนอย่างเงี้ยนึกภาพไหมครับ มันมีผลกระทบนะ คือต้องยอมรับจริงๆเนาะไม่มากก็น้อยถูกไหมครับแต่เราจะต้อง ปิด ช่องว่างตรงนั้นให้เร็วที่สุดอ่ะ อ่ะจริงๆไหมอ้าวหลายคนอาจจะรู้สึกว่า คุณพิธาเนี่ย อาจจะมีบทบาทในการไปช่วยหาเสียง หรือคุณชัยธวัฒน์ก็มีบทบาทในการช่วยหาเสียงถูกไหมฮะ เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้สูญเสียทั้งสองท่านเนาะหรือคุณเบญจาแสงจันทร์คุณ อีกอีกหลายๆท่านน่ะนะครับ เราอาจจะรู้สึกหรือคุณอภิชาติอย่างเงี้ย ใช่ไหม ที่เป็นที่เป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็ยังเห็นทุกท่านมาช่วยหาเสียงอยู่เหมือนกับไม่ได้สูญเสียถูกไหมแต่การเป็น ผู้บริหารพรรคเนี่ย มันไม่ได้มีหน้าที่แค่ไปช่วยหาเสียงไง มันมีหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาการกำหนดลำดับความสำคัญในการทำงานกำหนดทิศทางของพรรค การลงรายละเอียดเนื้อหาในการทำงานในสภาต่างๆถูกไหมฮะ ซึ่งตรงเนี้ย มันเขาเรียกว่าเป็นงานภายในแล้วกันที่ประชาชนอาจจะไม่รู้นะนึกภาพไหมเป็นงานภายในที่ประชาชนอาจจะไม่รู้ มองแค่งานภายนอกอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้สูญเสียอะไรถูกไหมครับเพราะคุณทิมก็ยังมาช่วยหาเสียงเหมือนเดิมคุณต๋อมก็ยังมาช่วยหาเสียงเหมือนเดิมแต่ภารกิจที่อยู่ภายในอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยเรื่องงานการตัดสินใจต่างๆการกำหนด topic การกำหนด priority ในงานสภา มันมันก็ต้อง ไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ดีแต่ว่ามันก็ต้องตั้งต้นใหม่เพราะกับทีมงานใหม่ๆถูกไหมใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลา ต้องทำให้ทำงานให้หนักขึ้นเพื่อปิดช่องว่างตรงนี้ให้เร็วที่สุด
อืม พอพูดอย่างงี้แล้วนึกถึง สี่สิบสี่ สส ที่ยังมีรายชื่อติดอยู่ที่คดีล้มล้างเลยค่ะ อย่างงี้จะยิ่งส่งผลกระทบไหมคะ?
อ๋อผมคิดว่าเราก็ต้องถอดบทเรียนสิ อย่างตอนนี้ผมเองก็ อะไรล่ะถ่ายงานละสอนงานละ สร้าง buddy ละถูกไหม คือไม่ใช่ว่า เรารู้แล้วเนี่ยว่าการสูญเสียกรรมการบริหารพรรคไปเนี่ย จากก้าวไกลมาพรรคประชาชนมันส่งผลกระทบถูกปะตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีกลไกในการสร้าง buddy ถ่ายงานถูกไหมฮะถ่าย learning curve ถ่าย skill ซึ่งกันและกันเนาะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเป็นการคายตะขาบก็ได้อะพูดง่ายๆเนาะ ใช่ไหมณวันนี้เราก็ต้องคิดซะแล้วว่าเออเราก็ต้องเร่งคายตะขาบแล้วอะ สมมุติว่าถ้าไม่ถูกตัดสิทธิ์ถูกไหม อ้าววิโรจน์ก็จะมีร่างโคลนอีกร่างหนึ่ง ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวิโรจน์ถูกตัดสิทธิ์ใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นไรเพราะวิโรจน์ได้สร้างร่างโคลนเอาไว้เรียบร้อยแล้วสสที่วิโรจน์ ทำงานร่วมกันถูกไหมฮะเขาเติบโตเป็นอัศวินเจไดแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ไหมอย่างของผมก็ต้องเร่งสร้าง โอ บี วัน ถูกไหม ใช่ไหมผมเป็นไควก้อนจินอ่ะ อยู่ดีผมผมณวันนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยผมอาจจะ ไปไม่รอดแล้วเว้ย ผมผมทำไงผมต้องเร่งสร้าง โอ บี วัน ถูกไหม โอ บี วัน จาก เป็นอัศวินที่เป็นระดับพาดาวันเนี่ยผมต้องเร่งพัฒนา โอ บี วัน เนี่ยให้กลายเป็นเจไดให้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดผมเป็นไควก้อนจินเนี่ยแล้วผมเกิดล้มหายตายจากไปมันก็จะมี โอ บี วัน เคนโนบีเนี่ยขึ้นมาแทนผมทันทีเห็นปะ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องสร้างอัศวินเจไดขึ้นมาแล้วตอนนี้สี่สิบสี่สสที่ยังอยู่ในสภามีอยู่ยี่สิบห้าคนเนี่ยก็มีภารกิจสำคัญในการสร้างพาดาวันให้กลายเป็นเจไดให้เร็วที่สุด